รู้ไหมวันนี้มีข่าวดี ที่ เค-แบงค์ลุ้นรางวัลตั้งมากมาย เร็วเข้าเร็วอย่ารอช้าเดี๋ยวโอกาสจะหมดไปช็อปออนไลน์ก็ได้ลุ้นแถมเติมเงินก็ได้คืนบริการด้วยรอยยิ้มทั้งสะดวกไม่วุ่นวายมีช่องทางอีกหลากหลายมาร่วมสนุกกันได้เลย รู้ไหมวันนี้มีข่าวดี ที่ เค-แบงค์ลุ้นรางวัลตั้งมากมาย เร็วเข้าเร็วอย่ารอช้าเดี๋ยวโอกาสจะหมดไปช็อปออนไลน์ก็ได้ลุ้นแถมเติมเงินก็ได้คืนบริการด้วยรอยยิ้มทั้งสะดวกไม่วุ่นวายมีช่องทางอีกหลากหลายมาร่วมสนุกกันได้เลยรูดกดเติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้มไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไมบัตรเดียวโดนใจ
สวัสดีค่ะนะคะอยู่กับ เอ็ม เอส Dream Team นะคะการแข่งขันการตลาดภาคปฏิบัติกับธนาคารกสิกรไทยนะคะกับการจัดกิจกรรมจับรางวัลใหญ่พี่หมีโดนใจนะคะในการแข่งขันการทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารกสิกรไทยนั่นเองนะคะและในวันนี้นะคะมีกิจกรรมการจับฉลากมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะคะแล้วก็กิจกรรมร่วมสนุกไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะคะการเล่นเกมแล้วก็การมอบโชคให้กับผู้โชคดีนั่นเองค่ะส่วนกิจกรรมในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนั้นต้องติดตามชมค่ะ
ได้เลยรูดกดเติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้มไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไมบัตรเดียวโดนใจใช่เลยรูดกดเติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้มไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไมบัตรเดียวโดนใจใช่เลยรูดกดเติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้มไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไมบัตรเดียวโดนใจใช่เลยรูดกดเติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้ม
ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมนะคะการแข่งขันการตลาดภาคปฏิบัติกับธนาคารกสิกรไทยนะคะกิจกรรมการจับรางวัลใหญ่นะคะก็มาถึงวินาทีนี้แล้วนะคะก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะคะรองคณบดีคณะวิทยาการจัดการนะคะอาจารย์พิมพ์สิริชูศรีโฉมได้นะคะเป็นผู้จับรางวัลในครั้งนี้นะคะ
รูดกดเติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้ม ไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไมบัตรเดียวโดนใจใช่รูดก็เติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มัน
มาแล้วค่ะ
โชคดี
คุ้ม
เดี๋ยวขอ มาจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ เป็นผู้ชายด้วยค่ะ
โอ้ ย
ชื่อนายเขมราชใจดีนะคะ รหัส ห้าเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สี่สองเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เจ็ดสี่ ห้าสี่เก้าสี่ ค่ะ
เติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณ
หนึ่งสอง
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับผู้โชคดีนะคะที่ได้รับรางวัลใหญ่นะคะของ
ที่
เอ็ม เอส Dream Team ของพวกเรานะคะก็คือพี่หมีโดนใจนั่นเองนะคะเราจะมาทราบความรู้สึกนะคะของน้องที่ได้รับรางวัลในวันนี้กันเลยนะคะก่อนอื่นต้องแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าเป็นใครมาจากไหนเอ่ย
ครับผมผมชื่อเต๋าครับนายเขมราชใจดีครับจากสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับคณะวิทยาการจัดการครับ
ขณะ โอเคความรู้สึกที่ได้หมีวันนี้เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับไม่คิดว่าจะได้ขนาดนี้
นี่ส่งสลิปกี่สลิปเอ่ย
หกสลิปครับ
กี่สลิปคะ
โอ้เพียงหกสลิปเอง
หกครับ
นี่หกสลิปนั่นเองนะคะ
หกสลิปเอง
ค่ะแล้วก็หลังจากที่ได้รางวัลพี่หมีตัวนี้แล้วจะเอาพี่หมีไปทำอะไรเอ่ย
รูดก็เติมทุกวันยิ่งได้
เอาไว้นอนก่อนครับให้ไว้นอนก่อน
อ่าเข้าไว้เอาไว้
ลุ้น ใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้ม
เอาไว้นอนก่อนครับ
แสดงว่ายังไม่มีแฟนนะครับ
ไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะ
แสดงว่ายังโสดอยู่พิธีกรก็โสดนะคะ นี่
ใคร
ช้าทำไมบัตรเดียวโดน
ใครจะมาจีบเอาหมีก็ได้นะคะ
นั่นไง
ใจใช่
นั่นไง
ใครจะมาจีบเอาหมี
รูดก็เติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้มไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไม
นั่นเองนะ
เย้อีกครับเย้อีก
เดียวโดนใจใช่เดียวโดนใจใช่รูดก็เติมทุกวันยิ่งได้ลุ้นใช้สิทธิ์คุณที่มีให้มันคุ้มไม่ว่ารถหรือทองอาจเป็นของคุณจะช้าทำไมบัตรเดียวโดนใจใช่เลย